จุดๆบ้างประมาณนั้นนะครับ ใช่ไหมฮะ อีกครั้งหนึ่งฮะ ผมบอกว่า เจ้าชายสิทธัตถะไม่ใช่พระพุทธเจ้า หากแต่ ความเป็นพระพุทธเจ้าสวมใส่ หรืออยู่ในพระวรากายของเจ้าชายสิทธัตถะมันก็เป็น two in one แหละครับ ใช่ไหมฮะ มนุษย์มันจะเป็น two in one กันมันชั่วครั้งชั่วคราวเอง มันไม่ได้ เป็น two in one ตลอดกาลตลอดไปจนกระทั่ง ล้มหายตายจากไปข้างใดข้างหนึ่งหรือว่าเผากันข้างใดข้างหนึ่งประมาณนั้นครับคิดเป็นไหมภาษาอย่างนี้เอา ฮะ คิดเป็นป่ะพี่ นะลุงก็ขออนุญาต เล่าให้ฟังก็เป็นความคิดเล็กๆน้อยๆแต่มันลึกซึ้งนะ <laughs> เล็กๆน้อยๆเนี่ย ใช่ไหมครับ กลับมาอีกทีนึงดีกว่า เจ้าชายสิทธัตถะไม่ใช่พระพุทธเจ้า หากแต่ ความเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ในพระวรากายของเจ้าชายสิทธัตถะ ถ้าพูดต่อไปให้ยาวกันหน้าไปนะ พระพุทธเจ้าคือมนุษย์ที่ไม่มีเงาทีนี้เห็นไหมลุงก็ไปจบตรงนั้น ใช่ไหมครับ ใช่ไหมล่ะ ถ้าใครอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ ทำตัวเองไม่ให้มีเงาสิเอา <laughs> ถ้าทำได้ก็ทำไปเลยไปเลยไปเลย ไม่มีใครเขาหวงเขาห้ามหรอก เพราะมันเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติมีปัญญาก็ทำเอาก็แค่นั้นนะครับ ใช่ไหมฮะ นี่ไง อยู่แค่นี้มันก็เป็นเงาได้มัน <laughs> มันจะได้ยังไงก็แปลว่ามนุษย์ที่ไม่มีเงามันต้องมนุษย์ที่ไม่มีตัวตนไง มันไม่มีอัตตาไม่มีตัวตนนั่นคือมนุษย์ที่ไม่มีเงา ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ใช่นะ ใช่นะใช่แม่บอสแมนบอสแมนบอสห่วย มันแมนบอสหรอห่วย เอาละ กลับมางั้นก็ต้องมาถามเจ้าชายสิทธัตถะคือใครทั้งนั้นนะ เจ้าชายสิทธัตถะ นะคือจุดเนี้ย ที่บอกว่า พระพุทธเจ้าอยู่ในพระวรากายของเจ้าชายสิทธัตถะทีนี้จะพูดเดินหน้า ในลักษณะของพระพุทธเจ้า ก็ไปอีกกรอบนึงนะ ทีนี้มาถอยหลังก็แปลว่าเริ่มแต่พระพุทธเจ้าถอยหลังมางั้นเจ้าชายสิทธัตถะคือใครทีนี้ ก็คือนักบวชผู้ยิ่งใหญ่ยิ่งยงได้มีแต่ความเป็นอหังกา มันยิ่งใหญ่ตรงไหนอะอยากจะรู้นักล่ะ ก็ พอพูดจาแล้วพอจะรับได้ไหมล่ะ มีทุกอย่างไม่เอาสักอย่าง ลูกชายคนเดียวของพระมหากษัตริย์ ที่มีขอบเขตอาณาบริเวณ ดูแลผู้คนกว้างใหญ่ไพศาล นะ ก็ถือว่ามีทุกอย่างเป็นมรดก ทาง การเมืองการปกครองได้หมดเป็นเจ้าชีวิตมนุษย์ได้อย่าง จะ ตีหัวหมาล่า ด่าแม่ซิมสบายๆเลยไม่มีผิดด้วยเอาเปล่า ยิ่งใหญ่นะพระมหากษัตริย์ก็ยิ่งใหญ่จริงๆนะ ยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งนะ ใช่ไหมครับ ดีนะ พระมหากษัตริย์ที่เป็น พระราชบิดาของเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยยังมีอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ มีคุณธรรมมีทศพิธราชธรรมอย่างเงี้ย มันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้หรอก ทศพิธราชธรรม จึง เห็นไหม จึงตายเองกันแล้วกันง่ายๆ เห็นไหมฮะ ถ้าหากว่าพระมหากษัตริย์ผ่านมาเนี่ย ไม่มีทศพิธราชธรรมเนี่ย ที่ผ่านมานะประวัติศาสตร์กัน ไหนๆก็ไม่รู้หรอกครับ ถูก เหยียบตายถูกฆ่าตายถูกสารพัดตายนั่นนะ เอาละ นะลุงกำลังนินทา พระเจ้าสุโธทนะนั่นเห็นไหม ก็มีทศพิธราชธรรมในการดูแลผู้คนในยุคสมัยนั้น ก็สมควรนะได้ลูกชายมาดีประมาณนั้นครับเอาละ เจ้าชนะคือ นักบวชผู้ยิ่งใหญ่ยิ่งยงและมีแต่ความเป็นอหังการ ยิ่งใหญ่ มีทุกอย่างไม่เอาสักอย่างหนึ่ง